ให้น้องปรึกษานะพี่เอ้ยมีเรื่องสิปรึกษาบัดเนี่ย
มีปัญหาปรึกษาจอย
อันคือจังซี่ดอกพี่โอ้ยลืมสาวหัว
โอ้ยเจ้าบอกคนแนวไรเว้ย
แนวพ่อแนวแม่คนนี้แล้ว
บอกเขาพูดได้ก็สิขวกสิเคียเขายุ่งสิติ
เหตุจังซี่แล้ว
คือเป็นจังซี่ไง
มันเป็นนำแนว
ห่วย เอาละเด้อบ่นี่เอามือยัดใส่กระเป๋าไว้ละ มีหยังคุยกันเลยเอามีปัญหาหยังปรึกษากับบ่าได้
โอ้ยมักสาวพี่เอ้ยมักสาวแห้ง
มักไผมามักกระดักกระดอแท้
โอ้ยบ่ไก่บ่ไก่พ่อไก่บินตกนี่ละ
นั่งอยู่หมองไหนล่ะเดี๋ยวจีบให้
ทั้งโก
เนี่ย
เออ
คือมาจีบเอารถ
โอ้ยว่าเบิ่งแล้วเขาเจ้าบ่สงตนไหมเออสงสารแม่บ่ได้อะ
สงสาร เหลือตายแต่ยังบอกสงตนพะนะ มักแห้งมาไง
มักแห้งพี่เอ้ยใครไม่ได้เป็นลูกเป็นเมียในเวียกงานการสร้างบ่ให้เฮ็ดเด้ ให้นางอยู่บ้านไล่ไก่อย่างเดียว
โอ้โห
น้ำก็บ่ให้ตักคอยสิตักให้แล้วหาเปา
ว่าย โอ้
อย่างนี้นี่ตัวละ
ค่ะ
เฒ่าใหญ่เล่าขันอาสามักเจ้าเป็นตาเอาเห็นลูกเห็นผัวอยู่ดอกบางทีผู้ใหญ่ลำอามเป็นตะบอกไปตัดอ้อยเมืองการดีพะโลเนาะ
ตัดอยู่แล้วครับขันบ่ขี้ข้านนะ
คนกับพ่อผ่านผู้หายนี่เนาะแท็กซี่เนาะ
ผู้หายอย่างไรคนผู้ดีก็ดอก
ใครก็กบยุ่นละ
พี่น้องนั่งอยู่ไกลๆผู้จักความรอเถ่าใหญ่ดอกผู้อยู่ไกลๆผู้จักหูจักคัก
แม่น <laughs> คอยผู้ดีเลยผู้ดีเลิกตัว
รอเด้ครับ หน้าทางดังเป๋พอสมควร
ส่ง ดังคม ดังเปใจบ่มันดังหันมาสั่งว่าแท้
คมไม่ดอกคมทั้งใน
ห่วยคมทั้งนอกไก่น้ำมูในแม่เห็นว่าก็ได้
ขึ้นเบิ่งกะคักเด้อหล่าเด้อสิแต่งการแต่งงานนี่เนาะใหญ่เนาะ
เบิ่งให้มันคักแล้วล่ะ ครับ
หน้าแม่ก็ซ้ำนี่ล่ะ
เออ
หน้าพ่อก็ซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่ล่ะ
บวกกันเขาหาไม่ลูกออกมาหน้าซ้ำเขิงนี่เฮ็ดจังไดบ้าน่ะ
เออ
ไปใส่มาใส่สิบ่ยากแต่น้ำหน้าลูกพะโลติ
บ่ยากดอกพี่ไปเที่ยวบุญบ้านนั่นไปเที่ยวงานบ้านนี่ก็เมารถสองแถวใส่หนาพ่อกับลูกเธอเลอเธอเลอไปโลดเล็กน้อยเอาดินไส้วานบัดบ่ก็เป็นแต่เบิ่งวะ
ฮะ
โอ้ย่านขี้ดินเข้าตาเลยน้องแมว
เบิ่งจังหนึ่งก็คือผีบ้าคือคนบ่พ่อนี่
มันบ่พ่อปัวเลยนะ
เป็นพ่อโวเพ่เว่พุ่งวุ่งพึ่งวึ่งจังไดดอกล่ะ
เอางัวดีมันอยู่แปรโพแล้วเว้ย
บูล่ะยังเคลียร์เขาเอิกเจ้าของมับอยู่
ยังกินแซ่บอยู่แปรเข้มละ
อย่าไปแต่งงานกับผีบ้าล่ะหาลูกออกมาเป็นง่อย <laughs> ปะพี่จอยสิพาหนีจากผีบ้า
สวดให้น้องนุชดวงที่บ้านแน่
ฮะ
ไม่ยัง
ผู้ใดก่อ
น้องนุชดวงที่บ้าน
โอ้ยข่อยมาเสียดายแห้งเชนอให้เนี่ยเนาะ
ยังเอา
เสียดายไปแต่ย่านเดี๋ยวเนี่ย
เสียดายหยัง
บ่ต้องเสียดายนายบ่ท่านมีแฟนตัวบ้านอยู่สามเหลี่ยมขอนแก่นนำไปจีบรถ
ข่อยบ่หูจักว่าน้องนุชดีแล้วล่ะ
ไปนอนหลับอยู่ไส
ที่จริงข่อยหูจักว่าน้องนุชอยู่เด้
เออ
แต่ว่าข่อยหังบ่เข้าใจว่าเราเป็นน้องนุชเนี่ย
ห่วย นี่ล่ะเจ้าของเสียงเพลงสันสนีหนีช่ำเด้
ว่าขึ้นเพ่งเล่าเนี่ยคุณเอ้ยผมมักแห้งมักจับจิตจับใจมักจนลืมเขาลืมน้ำลืมเวียกลืมงานผู้ใดคุณ
อุ้ยมักแห้งแถบ่เอา
มักแห้งเคยมักแห้งมักแห้งมักแห้ง
มักคักแถบ่
จะคักบักคักล่ะพี่เอ้ยขนาดนางตำเจียวอยู่ในขั้วยกสากขึ้นได้ยินเสียงเพลงเขาหูนี่ จนเจียวเนาข้าคกกูเลย
โอ้มักคักมักแน่อีหลีพี่น้อง
มักมักมักแห้งมักแห้ง
ก็เป็น ตามักพะโลสมัยนั้นน้องนุชดวงชีเวน
โอ้ดังคัก
ชีวันดังเนาะ
ที่วัน
มันชีเว้นเด้
ชี
คนละคนแล้ว
ฟ้าวคน น้องนุชดวงชีวันดัง
เออถึงอยู่ไป
สมัยนั้นโอ้โห สาวข้าผองมาอันดับหนึ่งเลยปะ
บ่เป็นสาวคำของ ว่าบ่ถือว่าหาที่แตกหยังหัวงอกก็สิบ่ตู้เส้นแล้ว
เออก็ยังว่าสันสนีหนีช่ำเนาะ
บ่มันสันสนีเลย
แน่
สมัย น้องนุชดวงคีเว่นนั่นโอคีวัน
วันวันวัน
ชีวันวันวันจะไปเว้นน้ำ
มันติดน้ำเจ้านั่นละดวงคีวันดังๆอ่ะมันเป็นเพลงห้องครูเด้
เอายุคห้องครู
ยุคห้องครูตัว
โอ้คิดพอแล้วผัวเมียพ่อๆกัน
บ่แม่นผัวเมีย ว่าบ่ถือว่าหาที่แตกหยังแล้วเนี่ย คอยจื้อเนี่ยเพลงได้อยู่เด้
มันว่าจังไหนนาย
ในเนี่ยเพลงว่ามีอันทำนาทำนา
โอ้ยหนุ่มหน้าเขาสาวหน้าเกลือ
ทำนา <laughs> หามึงเอ้ย มาสักคือดอกแท้เนี่ย เฮ้ย
เอา เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
มาสักคือดอกแท้บัด
อันหมาว่ากัดฉีดยาจักเข็มแล้ว
สองเข็มเนี่ย
โอ้ยเหลือแต่ว่า10 เข็มหมดเนี่ย
บ่แมน
ใต้สะดือเด้อ
บ่แมนข่อยลืมเข้า
ลืมข้าวยัง
ข่อยว่าสิว่าคันหูจับว่าน้องนุชข่อยขอฟังเพลงนี้แล้วข่อยว่าสิว่าสิได้เด้อนี่
บ่ โอ้ยขอฟังกับบ่ได้ฟังดอกนายบ่มีสรเพชร
เอาห้องผู้เดียวบ่ได้ติ
ห้องได้มาสิมวนเนาะ
มาบ่จังบ่เด้อคุณเด้อ
ไปยัง
เพลงนี้คันแม่นมีคนห้องได้นี่ รางวัลจะเอาเท่าไรน้ำผมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยพี่ให้นางห้องซะพี่
โอ้ นั่งหัวงอก
จะมาโอ้ยกูข้อแข็งแห้งเท่าละนี่ไหม
ให้หนูห้องก็ได้พี่
โอ้ยบักตีกองเซเบ้าจะมันสู้ส่งเสริมกันดีเนาะ
อะไรมันสู้เฮ็ดหยังล่ะผู้ใดบอกล่ะตีกลองใส่เว้าวะนี่ไหม
บ่แม่นตีกลองใส่เว้าตัวพี่
ตีกลองใส่หยังซั่น
ตีใส่ตาหนูนี่
ตีใส่ตาจังได
เบิ่งติพี่ ตาหนูเสกบ่พี่
โอ้ยจะมันเสกแห้งตาแดงมันตาบ่หอยปัง
โอ้ยอย่าหนูเถิด
หนูเป็นหยังพี่ พี่ หนูเป็นหยัง
มาสั่งว่าอยากอายปากแกของนะพี่วะนี่หนูวะนี่
หนูซ้ำนี่แมวสิบ่ได้สนเข้าจูงไปคืองัวดิบ่ กูสั่งเว้ย
มันไงโพดติพี่
ใครแม่นหนูขันเจ้าเป็นหนูน่ะมันบ่มีมันดอกพี่เอ้ย
มันข้างแน่อยู่ตัวพี่มันพอได้ยำ
หลังคมแล้ว
โอ้ย หนูบ้านนอกยังพอได้ขัวได้ปิ้งกินอยู่เด้
หนูปลาไว้เนาะ
หนูตลาดนี่ที่กัดกันก็หมาเสยผู้ได้หนูขี้เหี้ยน
จักหมาจักหนูมันพันกันเราเอา
อีหนูท้องผูก หนูโว้ยขน
เฮ้ย
กูสั่ง
สิให้รีบรางวัล
คันมีปัญญาห้องได้แหละเอาถุงปุ๋ยมาใส่รางวัลยังวะ
อีหลีตัว
คันประทับใจข่อยขอฟังดนตรีบ้างก่อนแม่นเพียงข่อยมากบ่ จื้อได้แล้วบ่เนี่ยแม่นแม่นครับ
ห่วย <laughs> บังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มันคนบ่พ่อผัวโอ้แล้วอาจสิมาเพ่ง
บ้านของพี่กินหมากินหมา
โอ้ยภาคเหยียบยางมึงเอ้ย
มาปล่อยให้หยัง
มันลองบ่ถึก
ถึก
บ้านของพี่ทำหน้าว่ามันกินหมา
เขาก็ว่าทำหน้าเด่นหูโตบ่ได้ยินทำไอ้จ้อยไปอย่างนั้น
เอ้าแมนอยู่บ่
ทำหน้า
เนี่ยหูข่อยสมที่สัน
บ่สมแล้วหูเน่าคักๆแล้วตัวนั้นน่ะ
หูเน่า
ยังแต่มันสิย่อยมาทนตัว
หูเน่า โอ้สะพอนมีกินเนาะนายเนาะ
ขึ้นรถบ้านเหม็นหูเจ้าของว่าเหม็นรองเท้าผู้อื่นบุล่ะ
โอ้หูบ่ดี
ฟังไหม
ไปล้างหู
เนาะฟังไหมฟังไหม โอ้ยประทับใจดนตรีเด้
บ้านของพี่กินหมากินหมาอยู่อำเภอท่าแล
โอ้ทำหน้าอยู่บ่ได้
บ้านน้องกินแต่แง แต่แงกับกอยกับหอม
บ้านของพี่กินแต่ผักตำนิน
กินผักตำนิ่นปันเป็ดน้อยเนาะนายเนาะ
อาหารเสริม
ส่วนบ้านยุพินกินแต่ผักหั่นจอง
โอ้ยพี่อยากบ่ายขาน้อง
ทะลึ่ง
ขาน้องคือสีทอสองนิ้ว
อยากถือคอนตอกซิว
มาส่งแพงแต่ขา
ตอกซิวเส้นมาบายโล
บ่ไหวก็ได้ บ้านของพี่ปลูกตั้งแต่ข้าวโพด
คือบ่ปลูกบกเท่าดินน้ำแน่นาย
ตั้งเสียบดินจอมัน
พยายามน้องโลถ้ายาสูบยาเมานี่
พี่เป็นหนุ่มตาเมา ตาเมามามักสาวขี้เหียน
น้องบ่ให้ขึ้นเฮียนนะ
สาวขี้เหียนจะเว้าใหญ่ โอ้ยพี่สิไปลักหลอนลักหลอนพ่อจะว่ายังไง
ให้ไปทางข้อไก่
บ่มีให้ตัว
ข้อไก่เด้อจังมีกองคืน
เสร็จ ไอ้หนุ่มตาเมาจะนุ่งแต่สั้นในไปนะ
ถ้าอายไปจริงๆกะสิเอาไฟจูดห่ำ